ไปรับคุณปู่บัดดี้นะคะ ไปกับคุณป๊อปซิ่ง จักโล ระยะทาง
5 โล 6 โล
5-6 โลนะคะ นี่ไปกับคุณป๊อปซิ่ง โอ้ย รถเพิ่นหน่อยๆ นึง อ้าว ไปจ้า โอ้ย รู้สึกว่ามันหนักหลังเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆ เลยนะคะ
หนักหลัง
เพราะแบตมันจะหมด ถ่ายประมาณนึงนะจ้า นี่กับคุณบัดดี้ โอ้ย กับคุณป๊อปซิ่ง ผิด ต่อไปเสร็จแล้วเอาคุณป๊อปซิ่งใส่ดิ ไปจ้า ไป บรรยากาศดีแฮะ แอบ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  มาเอาคุณปู่ฝนตกนะคะทุกคน นี่ซิ่งมอเตอร์ไซค์ ป๊อปซิ่งลงมาเลย ขากลับฝนตกเราเอารถขึ้นรถไปเลยค่ะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้านั้นหนูก็จะซิ่งไปเลย นี่มาถึงแล้วจ้า แบตก็ไม่เยอะนะจ้า ตึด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 
มันชุ่มเย็นเหลือเกิน
ฮะ
อย่าเพิ่งเพื่อให้
เดี๋ยวยิงนอกยิงในเฮ็ดให้แบบนี้นะ
อ๋อ เขายิงข้างๆ ให้ ยิงข้างๆ เอ้ย
อ๋อ นี่ว่ะ
เออ เออ บ่เป็นหยังดอก เขายิงข้างใน
เออ แม่นดอก
ข้าจะ
ผู้สาวอยู่บ่
ข้าจะคุยผู้สาวอยู่หั่นล่ะ เออ วันนั้นนั่นนี่ เว้าไป เฮ้ย คุยผู้สาวกะว่าแน่ คุยผู้สาว คุยไปหยังกะว่าแน่ โอ้ย หมาลูกอย่าผึ่งยานี่เด้
มาหาแม่
ยานะจ๊ะ นี่ค่ะ ปิดกระจกไว้ก่อน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย
เลื่อนได้ปะเนี่ย
ฝนก็ตก
เลื่อนได้เลยปะเนี่ย
เลื่อนได้ บ่เป็นหยัง แต่ว่าโต๊ะอันนั้นซื่อๆ เออ
แบบแหงซ่านะคะ
อ๋อ นี่ค่ะ เดี๋ยววันเสาร์ก็น่าสิโต๊ะมันนะ โอ้ เตียงมาฮอด เตียงมาถึง
ปิดก่อน เดี๋ยวฝนสิสาด
เออ ปิดไว้กัน โอเค คุณปู่มาแล้วค่ะ มาเลย มาเลย พ่อ พ่อ นี่ โอ้ย ควันไงกลุ่ม คุณปู่ควันไงกลุ่มมาก โอเค ไฟเบรกคืนแล้วตัวล่ะ มันกระแจ้งขึ้นแฮง โอเค คุณปู่กลับมาแล้ว หนูเปียกหมดเลยทุกคน ไปถ่ายยังไร เพราะฝนตกเปียกเบิด แต่ว่าอยู่นี่บ่ตกอะ งงแฮง นะคะ คุณปู่เรา หรือว่าคุณจะเดินหน้าแล้วแอบมานี่นิดนึง หรือไม่ต้อง หรือพอละ พอละก็ได้ นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน คุณปู่กลับมาแล้ว หนูตากฝนมาเลยจ้า แต่ว่าอยู่นี่เซาตก อยู่หั้นตกแฮงเติบ ตกแบบแฮง ฟ้าก็ฮ้อง เดี๋ยวหนูไปชาร์จแบตก่อนนะคะทุกคน นี่คุณปู่ตากฝนมาเลย